วันนี้ ของกับวันที่หก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญของโลกวันหนึ่ง เป็นวัน เขาเรียกเดี๋ยวนี้เรียกว่าวันสันติภาพ แต่เมื่อพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดสิบแปด เป็นวันเป็นวันแห่งความพินาศ ที่ ลูกระเบิดปรมาณูของ อเมริกา ทิ้งลงที่ทิ้งลงที่ญี่ปุ่น ที่ฮิโรชิมา เมืองใหญ่ ลูกที่หนึ่ง วันนี้วันนี้วัน ทิ้งลูกที่สองที่นากาซากิเป็นเกาะ เป็นเมืองเหมือนกัน ครั้งที่หนึ่ง คนตายสองแสนสี่หมื่นกว่าลูกเดียว แล้วก็ ตั้งแต่ พวกพวกพวกที่ ถูก รังสีของปรมาณู แล้วก็ เจ็บ ป่วยมาตั้งแต่ สงครามนะ เป็นโรคร้ายต่างๆที่รักษาไม่หาย เพิ่งตายมาอีกสี่พันกว่าคนระยะไกลๆนี่ ที่ที่พูดให้ฟังอย่างนี้ ก็ให้รู้ถึงโทษ ของความขาดเมตตา และโทษของการผิดศีลข้อหนึ่ง ผู้สั่งความให้ ผู้ทำไปทิ้งปรมาณูลง เพื่อฆ่ามนุษย์ ไม่ได้ฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์ชั้นสูง ผู้สั่งมันก็เป็นประธานาธิบดีของอเมริกา ที่ชื่อว่าทรูแมน อันนี้ นี่เราเห็นให้เห็นถึงว่า วาจาของมนุษย์นี้ ประกอบด้วยอำนาจ หน้าที่ ก็สามารถ ที่จะทำให้โลก พินาศได้ ถ้าต่อไปในอนาคต ระหว่างสองค่ายที่ต่างก็มีปรมาณูคนก็เป็นพัน เพียงชั่วโมงเดียว ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้เครื่องบินไปทิ้งแล้วเดี๋ยวนี้ ได้ ยิงเอาวิถีจรวด ทำการไกล เมืองทั้งเมืองก็พินาศหมด คนก็ตายเกลี้ยง แล้ว มันเกี่ยวกับได้ประโยชน์อะไร การสร้างสรรค์ต่างๆใช้เงินใช้ทอง มากมายก่ายกอง เมืองแต่ละเมือง สร้างสี่ห้าสิบปีก็ยังไม่สมบูรณ์เลย สร้างเป็นร้อยร้อยปี แล้วก็มาทำลายพริบตาเดียว อำนาจของความ ทิฏฐิของผู้นั้น เป็นอวิชชาอยากเข้าครอบงำ จะว่าขาดเหตุขาดผลเขาก็ว่าเขามีเหตุผล เขาเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เพื่อจะเอาชนะข้าศึก ถ้าเอาชนะกันด้วย อาวุธที่ เป็นปืนเป็นของอย่างอื่น มันก็ต้องใช้เวลาต่อสู้กันอีกนาน เศรษฐกิจการใช้จ่าย จะไม่จะไม่พอเพียงที่จะทำศึกนาน ก็ตัด ยอม หมายว่ามา ยอมเสีย และบุคคลชนิดนี้ ว่าใครที่ฆ่าคนมากที่สุดในโลก ที่แรกไปหาว่าพวก นาซีเยอรมันฆ่าคนมาก ถ้าลองสุดท้าย ฝ่ายที่ว่า ยึดสันติภาพเป็นใหญ่ ฆ่ามากกว่า ฆ่าทีเดียว แล้วก็ ความชนะนั้นทั้งหมด ก็ เรียกว่าตัวเองได้เป็นเจ้าโลกก็ยังไม่ใช่ก็มีคู่แข่งมาอีกอยากจะเป็นเจ้าโลก แล้วโลกมันก็อยู่อย่างนี้ ตั้งแต่สมัยที่ พระพุทธเจ้า เกิดก็ยังมี แต่สมัยโน้นรบกันด้วย ลูกศรรบกันด้วยดาบรบกันด้วยหอก พวกกระบี่กระบอง สมัยนี้ก็เราก็เลยอาวุธยาว นี่ <coughs> ทั้งหมดนี่ เรามองดูให้ดีว่า คำว่าสัตว์ประเสริฐสัตว์ประเสริฐ ไม่รู้มันประเสริฐตรงไหน มีชายักษ์พูดตาม พูดว่ายักษ์คนจะนี้ ไอ้ยักษ์มันฆ่าคน ก็เฉพาะคน มันกินคนก็เฉพาะคน ไม่จะมากมาย นี่ฆ่าให้ตาย แล้วก็ไม่เว้น เด็กผู้ใหญ่ ตลอดจนกระทั่งสัตว์เดรัจฉาน ในรัศมี สิบกิโลเมตร ผ่าศูนย์กลางยี่สิบกิโลเมตร ไม่มีอะไรเหลือ ตายเกลี้ยง พวกที่เป็นโรคเรื้อรัง เลยได้รับ รังสีของปรมาณู พอเป็นโรคเน่าเปื่อยผุพัง รักษาอะไรก็ไม่หายใช้ยาอะไรก็ไม่หาย แต่ผุพังน้ำเหลืองไหลเน่า เป็นผื่นเป็นคัน เราก็เคยพบครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่เห็นใครพูดไม่เห็นพูดอีก คนญี่ปุ่นที่มันถูก รังสีปรมาณูแล้วมันน้ำเหลืองมันคันน้ำเหลืองไหลเลย มันกลุ้มใจ โกรธ ให้มันตายตายไปพ้นพ้น เลยกินเหล้า เพราะว่าหายได้ แล้วก็ไม่เห็นพูดอีก อ่ามัน ไม่รู้ว่ายังไงแน่ อันนี้เลยอ่ะ เราถ้าเรามอง ถึงโลกว่าความยุ่งของโลก ชนิดที่มีอำนาจสูงสุด แต่อำนาจของ ความโหดร้าย ไม่ใช่อำนาจของธรรมะ แต่ มนุษย์ที่มาเกิดในโลกที่สูงที่สุดอย่างพระพุทธเจ้า พระองค์มีทั้งบุญบารมีพร้อม ที่จะโปรดสัตว์โลก แต่พระองค์ก็โปรดสัตว์โลกเฉพาะที่มีบุญนั่นแหละ ผู้มีบาปพระองค์ก็โปรดไม่ได้ แม้แต่พระญาติของเองเองของพระองค์เองก็ไม่ใช่โปรดได้หมดทั้งหมดไม่ได้ เรา ลองใกล้ตัวดู โลกมันอยู่อย่างนี้ และปัจจุบันในวัดด้านวัตถุมันเจริญมากขึ้น ที่เจริญมากขึ้น ล้วนจะเป็นวัตถุที่ยั่วยวน ให้เราหลงไหล ให้เราเพ้อฝันให้เราทะเยอทะยาน แล้วก็ แล้วก็ให้เอาชนะ ด้วย สิ่งที่คิดค้นขึ้นมา <coughs> เป็นเครื่องมือการทหารผู้อื่น ความเป็นโมหะที่มองเห็น อันนี้ว่าเป็นสิ่งถูกต้อง เพราะว่า เมื่อเรามีเมื่อเราจะให้มีสันติภาพเราก็ต้องมีอาวุธไว้พร้อม รักษาสันติภาพได้ คราวนี้ผู้อื่นที่เขามีเขามีอำนาจ อาวุธมากกว่า เขาก็ว่าเขาอ้างสันติภาพได้ เขาก็มา สู้กับเราจนได้ อย่างที่ประเทศในโลก ที่เจริญรุ่งเรืองอย่าง เยอรมันอิตาลีญี่ปุ่น ในสมัยเมื่อสี่ห้าสิบปีมาแล้ว เขาเจริญรุดหน้าไปมากทำอะไรเองได้ทั้งนั้น แต่เราสุดท้ายก็ต้องเป็นผู้พ่ายแพ้ แต่นี่ก็เหมือนกัน ผู้ที่ชนะอยู่ปัจจุบันนี้ ต่อไปข้างหน้า ก็ใช่ว่าจะเป็นผู้ชนะอยู่ตลอดไป มันก็เปลี่ยนไปอย่างนี้ โลกไม่อยู่อย่างนี้ จะอีกสักเท่าไหร่ เราตายอีกก็สมมติว่า เราตายจากชาตินี้เราจำอะไรได้ดีเกินใหม่เมื่อไหร่เป็นมนุษย์ หรือเป็นเทวดาก็ตาม เรายังจำเรื่องราว ในครั้งเราเกิดนี้ได้ ทุกๆคน คงไม่มีใครอยาก คงไม่มีใครที่ อยากจะเกิดอีก เพราะมันยุ่ง เพราะมันลำบากเพราะมันเป็นทุกข์ คราวนี้ที่ทำไมถึงเราไม่รู้ เพราะจิตของเรา จิตของสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดในไข่ เกิดในครรภ์มารดา ที่เกิดจากน้ำครำ น้ำ ใน น้ำครำน้ำในคูในหนองที่สกปรก พวกสัตว์เซลล์เดียว พวกนี้นั้น ไม่สามารถที่จะรู้อะไรได้ เพราะว่าเกิดถึงก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลย อย่าว่าอยู่แต่ในท้อง เกิดมาแล้วกว่าจะรู้ ต้องมาเรียนอีก แต่รู้ว่าอะไรอะไรในโลกก็ต้องเรียนอีก ต้องเอาสัญญาบรรจุสัญญาเข้าไว้ แต่ว่าสัตว์ที่เกิดที่เรียกว่าพวกโอปปาติกะ ที่เกิดเกิดเองโดยไม่ต้องอาศัยครรภ์มารดา หรือหรือโครงไข่ หรือเกิดในตะไคร่น้ำคร่ำ ไม่รู้ ระลึกได้รู้ได้เห็นได้ แต่ว่า ไอ้ศูนย์กลางของความเกิด ที่จะหลุดจะพ้นมันอยู่ที่มนุษย์ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่จะมาเกิด ที่จะเกิดเป็นพระพุทธเจ้าก็มาเกิดที่ในเมืองมนุษย์ที่เท่านั้น และเกิดในที่เดียวเท่านั้น คือในประเทศอินเดียที่เรียกว่าชมพูทวีป แล้วก็เกิดอยู่ในจักรวาลนี้จักรจักรวาลเดียว ที่เรียกว่ามงคลจักรวาล ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น อันนี้ ก็เรียกว่า โลกที่อยู่นี้เป็นโลกที่เป็นมงคลเป็นโลกที่เหมาะสม เป็นโลกสำหรับ เฉพาะพระอริยเจ้าโดยเฉพาะ จักรวาลอื่นก็มีมากมายโลกอื่นก็มี แต่ความเจริญทุกสิ่งทุกอย่าง ความเหมาะสมทุกอย่าง ไม่เท่าโลก มนุษย์เรานี้ และเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง ของฝ่ายชั่วฝ่ายดี ของฝ่ายพวกที่ได้รับทุกข์ทั้งสี่ เปรตสัตว์สุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก ฝ่ายที่ได้รับ ความสุขทั้งหมดเทวดาหกชั้นพรหม ยี่สิบชั้น มันก็อยู่ ต้องมาเกิดที่นี่ที่โลกมนุษย์นี้ทั้งนั้น จะเป็นเทวดาชั้นสูงชั้นไหน ก็ต้องเกิดไปจากมนุษย์ทั้งนั้น ความจริงเทวดานั้น ก็ไม่น่าจะตายก็ยังต้องตาย อยู่เป็นเทวดาไม่ได้ทำ บาปอะไร จะผิดศีลทั้งห้าไม่มีเทวดา แต่ว่าที่ไปอยู่นั้นก็กินทุน กินบุญที่สร้างไว้เท่านั้น เมื่อหมดทุนก็ต้องกลับมาเพราะนี่ศูนย์อยู่ที่นี่ แดนที่เราจะต้อง ทำอะไรชั่วได้ดีอยู่ที่นี่ที่มนุษย์ ทางนั้นที่พระพุทธเจ้าว่าถ้า มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ ถ้าพระพุทธเจ้าจะไปเกิดซะ บนสวรรค์ชั้นหนึ่งชั้นใด หรือไปเกิดชั้นหนึ่งชั้นใด อ่ามนุษย์นี้ในโลกนี้ก็เสร็จหมด ไม่ได้พบแสงสว่างเลย มนุษย์ ที่จะมีอารยธรรมมีศีลธรรม เหมือนขนาดปัจจุบันนี้ได้ หรือที่ล้าหลังมาเมื่ออดีตก็ตาม ไม่มีโอกาสที่จะได้รับ มีดวงปัญญาก็เกิดมาก็ ก็คงจะต้อง กัดกันฆ่ากันเหมือนพวกสัตว์เดรัจฉาน เพราะไม่มีศีลธรรมคุ้มครอง การมีพระพุทธเจ้าขึ้นมาในโลกก็ทำให้เกิดศีลธรรมขึ้น มนุษย์จึงว่า ถึงแม้จะเบียดเบียนกัน แต่ว่าก็เบียดเบียนกัน ไม่มากมายนัก แต่ว่าอยู่ค่อนข้างมาก แล้วก็ยิ่ง กลางศาสนา ค่อนไปกลางปลายศาสนาก็ยิ่งเบียดเบียนกันมากมากขึ้น อย่างยุคที่อยู่นี้ปัจจุบันนี้ก็เป็น รวมมันก็ถึงเกือบถึงยุคกาลียุคแล้วมั้ง ถึงขั้นสุดท้ายนั้นแล้วก็ตามพุทธทำนาย ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ที่ต่อไปมนุษย์เรานี้ จะมีอายุน้อยลงน้อยลงเรื่อย จนอายุไข คือสูงสุดแค่สิบขวบ อายุห้าขวบก็ เป็นผัวเป็นเมียกันได้มีลูกมีเต้าได้แล้วสิบขวบอย่างสูงก็ตาย คือ มนุษย์เล็กลงเรื่อยเล็กลงมาเตี้ยลงเรื่อยเหมือนคนแคระ เพราะอะไรที่เป็นอย่างนั้น ก็เพราะมนุษย์ในโลกเกิดมากขึ้น ทีนี้ เมื่อเกิดจะมาก็ต้องกินอาหาร คราวนี้มามากขึ้นอาหารมันก็ไม่มีที่จะกิน ที่ของโลกมันก็หมดไม่มีที่จะปลูกปลูกก็ไม่พอ ท่านั้นก็กินกัน เมื่อขาดอาหารได้อย่าง อย่าว่า ไอ อาหารสมดุลไม่มีทาง ให้เพียงมีอาหารใส่ท้องอะไรก็ได้ วันหนึ่ง มันก็พอมีชีวิตอยู่ได้ จึงมีอายุสั้น และจึงเล็กลงเพราะขาด ธาตุที่จะบำรุงร่างกายให้เจริญเติบโต มันจึงเล็กลง ตอนนั้น เมื่อถึงครั้งสุดท้ายแล้ว พี่กันน้องกันไม่มี เหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน แม้แต่พ่อแม่ก็ไม่รู้จักกันแล้ว สมสู่กันได้ทั้งสิ้น ก็ไม่มีศีลธรรมอะไรคุ้มครอง นี่ เราทุกคน อ่านถ้าเหมือนว่า จดจำไว้ได้แล้วก็เกิดจากไหนจดจำไว้ได้เลย ก็ไม่มีใครเอาแน่ ที่เคยเห็น โลกครั้งสุดท้ายที่จะเสื่อมถึงที่สุด ที่มันเห็นไปเอง นั่ง สมาธินิมิต มาเดินไป หญ้านี้ ข้างทางนี้มันเหมือนกับถูกไฟลวกน้ำร้อนลวก มันไม่เขียวสีเหลืองเหลือง เหมือนจะตายแหละทั้งนั้น เพราะบ้านไม่มีหลังคา มีหลังคาไม่มีขวาไม่มีพื้น อะไรเหล่านั้น บันไดมีบ้างบันไดไม่มีบ้างมองเข้าไปไม่มีมนุษย์ ที่บ้านที่บ้านก็ไม่มีมนุษย์ พบน้ำในแม่น้ำก็เหมือนกับว่า น้ำในร่องคู เป็นน้ำคลำ สีขุ่นข้น สะพานที่มีอยู่มีแต่เสาหลักสะพาน เรือก็ไม่เห็นมี มันก็ไปดูไปทางไหน มันก็ แต่จิตใจมันห่อเหี่ยวมัน ไปพบต้นมะเขือ ไม่ดอกเหมือนมะเขือต้นสูงก็ คืบไม่ถึง ดอกก็เป็นมะเขือยืนดูนาน ทำไมต้นมันเล็ก แต่ทำไมมันออกดอกเป็นมะเขือ แต่ไอ้ลูกที่มันออกมาทำไมมันเป็นฝักถั่ว ยาวเราสักนิ้วหนึ่งได้ เป็นฝักถั่วชัดๆมันจะเป็นลูกมะเขือ มะเขือเราก็รู้จักดีเพราะใบมันก็บอกเป็นมะเขือดอกก็เป็นมะเขือ แต่ลูกมันเป็นอย่างนั้น เห็นต้นมะพร้าวก็สูงไปถึงศอก ลูกเล็กกว่าลูกหมาก ก็ไม่ใช่เขาจะมีมากมีน้อยมาก คนสมัยนั้น ในเจ็ดวันนี้จะได้กินอาหารพอ ขึ้นครึ่งท้อง ได้สักสองมื้อ หรือสองวัน คนที่มีฐานะดีที่สุด ก็ได้กินอาหารวันละอย่างละอย่างมากหนึ่งมื้อ ที่เห็นนะนี่นี่ แล้วก็ทั่วไปหมดมีแต่คนยากคนจนมีแต่ ขอทานรับจ้างเขาก็ได้ค่าอาหารกินเท่านั้น เครื่องนุ่งห่มต่างๆดูไม่ได้ ไปพบบ้านสุดท้ายก็ไม่เห็นมีลูกไก่สี่ห้าตัว แต่แม่มันไม่เห็นมี แล้วก็ ใต้ถุนบ้านก็ เป็นพื้นดิน เป็นบ้านเป็นเรือนไม่ใช่เป็นโรง มีใต้ถุน มีคนผู้ชายแก่ๆไม่มีเสื้อ นุ่งคล้ายๆผ้าสรง นั่งยองๆยกมือไหว้ สังเกตดูว่า ผู้นี้เป็นผู้รู้เป็นผู้มีศีลธรรม ก็ดูที่หูนั่นว่า มีผ้าเหลืองๆเหน็บอยู่ นั่นคือพระ คือยังรู้จักพระรัตนตรัยสุดท้าย แล้วก็ต่อจากนั้นก็หมดถ้าเมื่อไรพระรัตนตรัยหมดก็ ก็หมดเท่านั้นนี่แค่ห้าพันปีนะ เพื่อศาสนาถึงถึงห้าพันปี ปีที่ห้าพัน แค่นั้น ต่อไปนั้นมนุษย์ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว ไม่ใช่มนุษย์แล้ว มีแต่ เบียดเบียนกันที่กันปล้นกันฆ่ากันกันกันเพื่อ แย่งกินอาหารกัน ไม่มีเหลือ แล้วเราที่ยังเกิดต่อไปนี่ ก็ต้องพบกับบ้าง สมัยนั้น เพราะว่า เราเกิด ทุกๆคนไม่ได้กำหนดเกิดเองได้ทั้งนั้นเป็นผลของกรรมทางจิต ถ้ากรรม เราทำไว้ดีเราก็จะไปเกิดอยู่สุคติอยู่นาน โลกสวรรค์ ถ้าทำไม่ดี เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นมนุษย์บ้าง ไม่พ้นได้ เพราะการเป็นเทวดา เป็นอยู่กระทั่งที่ว่าพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในโลก ก็ไม่ได้ลงมาเกิดก็มีมาก พวกที่มีสร้างบุญกุศลไว้สูงคือรักษาศีลห้าละศีลห้าได้สมบูรณ์คือรักษาศีลแปด แล้วก็ต้องทำทานไว้ตลอด กี่ชาติกี่ชาติก็ทำทานไว้ทุกชาติก็ไม่ เป็นนิสัยที่ติดมาก็ไม่ทิ้งการให้ทาน อย่างเราเห็นบุคคลบางคนในโลกนี้ ที่ชอบให้ทานนั่นเป็นอุปนิสัยเก่าเขา ถึงแม้เขาจะ จนไม่ค่อยมีอะไรแต่เขาก็ทำเรื่อง นั่นแหละคนเช่นนั้น พอไปตายแล้วไปเกิดเทวดาก็อยู่ได้สูงมาก นี่ที่แสดงธรรมนี่ก็เพื่อว่าที่ให้เราเห็นว่า นี่โลกมันเป็นอย่างนี้ การที่เราจะ ปล่อย ใจของเราให้ไปตามอำนาจของ ราคะโทสะ ราคะ โทสะโมหะความหลง ก็เพราะเราขาดเหตุผล ที่แวดล้อม ให้เรามีความเห็นผิด ว่าโลกนี้น่าเสน่หา โลกนี้น่าอยู่ เราจึงเป็นคนที่ ติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ติดกามคุณ ถ้าเห็นว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่ ถึงจะเกิดเมื่อไหร่ก็ไม่น่าอยู่ มันก็คิด ที่จะ หลีกให้พ้นหนีให้พ้น เป็นความทุกข์ เพราะความเกิดเป็นความทุกข์ ความแก่ความตายเป็นความทุกข์ ความโศกเศร้าเสียใจเป็นความทุกข์ ความคับแคบใจความแห้งใจเป็นความทุกข์ ที่ไม่ทุกข์ที่เย็นที่สงบก็มีแต่พระนิพพาน เรา จะเป็นผู้ ยังมีความประมาท ดี หรือว่า เป็นผู้ที่มี จิตใจมีความ ปัญญาเฉลียวฉลาด ไกล นี่มันอยู่ตรงนี้ คือคำพูดธรรมะที่แสดง ไม่ใช่ธรรมะที่ยกเอาแม่น้ำทั้งห้า มาพูดเกลี้ยกล่อม หรือให้เราเห็นไปว่ามันดี อะไรไม่ใช่ นี่เอาความจริงๆของธรรมชาติที่เราเห็นอยู่ แต่เมื่อเอามาประมวล เป็นข้าวข่าวธรรมะ ที่มันเห็น แล้วก็เราก็เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง แล้ว มนุษย์เรา อะไรที่จะสำเร็จได้อยู่ที่สัจจะ แล้วมันมีสัจจะแล้วก็มันมีขันติความอดทน ธรรมะคือความข่มใจไว้มันก็มี สัจจะคะคือความเสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างยอมหมดมันก็ต้องมี มันมีสัจจะมันทำได้ด้วยมีแล้ว ถ้าไม่มีสัจจะอย่างเดียว มันทำอะไรไม่ได้ไม่สำเร็จ ทำได้ ทำทิ้งทำโยนอย่างนั้นทำได้ หาความสำเร็จก็ยากสำเร็จก็ไม่ได้ดีคนไม่มีสัจจะทำ จบเลยครับ